ราชบุรี - เริ่มแล้ว งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 เริ่มอย่างเป็นทางการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดราชบุรีเปิดอย่างเป็นทางการกับงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลางและภาคตะวันออก ที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งจังหวัดราชบุรีโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรีเขต 1 และเขต 2 ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี พร้อมส่วนราชการในจังหวัดราชบุรีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 จนถึงวันที่ 27 มกราคม 2566 ภายใต้คำขวัญ หัตถศิลป์สร้างสรรค์ มุ่งมั่นวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา เก่งกล้าเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม โดยในพิธีเปิดมีนายอัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดงานภายในงาน มีนายอังกูล ศรีลาเทวกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นางบรรเจิด อุ่นมณีรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรีเขตที่ 1 ส่วนราชการ คณะครู นักเรียนร่วมในพิธี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี โอกาสนี้จังหวัดราชบุรีได้มอบธงงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป สำหรับงานแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดขึ้นในนามกระทรวงศึกษาธิการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงริเริ่มการจัดงานศิลปหัตถกรรม สืบสานถ่ายทอดสู่อนุชนรุ่นหลัง และสานต่อเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาที่มุ่งให้การจัดงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน เป็นเวทีให้นักเรียนแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ พัฒนาทักษะด้านวิชาการ วิชาชีพ ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ ทักษะชีวิต โดยการจัดงานได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการจัดการแข่งขันให้เป็นปัจจุบัน ไม่เน้นที่การแพ้ชนะ แต่เน้นการพัฒนา การแสดงออกให้เต็มกำลัง ให้เกียรติกับตนเองและเพื่อนที่ร่วมกิจกรรม รวมถึงการพัฒนาความสามารถในการควบคุมตนเองในสถานการณ์นั้นๆ สอดรับกับนโยบายและบริบทการจัดการศึกษาที่เปลี่ยนไป สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และมีการให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ของแต่ละภูมิภาค และการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในบริบทของแต่ละท้องถิ่น ผ่านการแสดงในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการนำเสนอ นิทรรศการที่มีชีวิต ทั้งนี้โรงเรียนทุกสังกัดในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วมแข่งขัน โดยมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 72 เขตพื้นที่การศึกษา และศูนย์การศึกษาพิเศษใน 27 จังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออก news24 สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน